กูด หอมกระเทียม เปิดทีละอย่างมาเปิดทีละครกนั่นน่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะแกงกันนะคะ ทำเครื่องแกง อันนี้พริกแกง พริกแกงเผ็ด ก็มี ข่า มะกรูด เอ้ย ไม่ใช่ ตะไคร้ ข่า มะกรูด มะกรูดอยู่ก้นๆค่ะ เห็นไหม เปลือกผิวมะกรูด ผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็ข้าวสารล้างให้เอี่ยม แล้วก็ใส่ไปเพื่อความข้นของน้ำพริกแกง น้ำพริกแกง <laughs> อันนี้ ค่ะ รอกระชายค่ะ เดี๋ยวพ่อไปขุดกระชายก่อน หอมกระเทียม เดี๋ยวใส่หอมกระเทียมด้วย รอแกะก่อน
หอมกระเทียมอะไรเนี่ย ถ่ายตอนนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ยำๆก่อน ทำอะไรอ่ะครูบา
พริกแกงเผ็ด
แกงป่าก็ได้ ทำอะไรก็ได้